นี่คือเราโรงเรียนของเราขอย้ำวัดศรีสุทธารามฟูเฟื่องเรื่องการศึกษา มีคุณธรรมความรู้
นักเรียนทั้งหมดยืนตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
เล่นเป่ายิงฉุบกันไหม เล่นสิ
ได้ดิ เล่นอะไรเป่ายิงฉุบตีมือเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะดิเป่ายิงฉุบ อ้าวเรียบร้อยโดนแล้ว
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ โอ้โดนอีกแล้ว
ต้องโดนอีกแล้วเราเอามือออกเฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นไงพี่สภาแล้ว
พี่ครับพี่ครับ ผมมีอะไรจะถามครับ
น้องไม่ได้จะถามพี่เหรอ
เมื่อกี้เสียงอะไรล่ะครับพี่
เอางี้ น้องๆรู้จักอาชีพประมงกันไหมครับ
รู้จักครับ
ชาวประมงในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เชื่อว่าเรือประมงทุกลำเนี่ยมีแม่ย่านางเรือประทับอยู่ ก่อนออกเรือจับปลาทุกครั้ง ชาวประมงจะมีการเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือด้วยเครื่องเซ่นไหว้ผูกผ้าสามสี ดอกไม้ พวงมาลัย และจุดประทัด โดยมีความเชื่อว่าจะดลบันดาลคุ้มครองให้ปลอดภัยกลับมา และจับปลาหรือสัตว์ทะเลได้มากเลย
เอาน้องตรงนี้แดดร้อนแล้วเราย้ายไปที่ตรงนู้นกันดีกว่า ไปไปลูกไปเอา พี่จะเล่าต่อนะ เสียงประทัดที่น้องๆสงสัยจะอยู่แถวศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตรงนู้นแหละตรงกับวัดกำพร้าใกล้กับปากอ่าว
เอ๊ะ ไม่ใช่วัดศรีสุทธารามเหรอครับ ผมคิดว่าเสียงมาจากวัดศรีสุทธารามนะครับ ใช่สิทำไมเธอไม่รู้ เราเพิ่งย้ายโรงเรียนมา
ใช่ใช่ธันวาเพิ่งย้ายโรงเรียนมา
พอก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
สำหรับวัดคำพานะครับ หรือวัดศรีสุทธารามของเราเนี่ยเป็นวัดที่สร้างโดยชาวไทยเชื้อสายมอญหรือเรียกกันว่าชาวไทยรามัน ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนบริเวณป่าแสมปากแม่น้ำสาครบุรี หรือท่าจีน ซึ่งตามเรื่องเล่านะครับ เมื่อครั้งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยแต่เดิมเรียกบ้านกำพร้า จากการที่ชาวมอญตั้งบ้านเรือน แล้วมีอาชีพตัดไม้ส่งขายด้วยการใช้มีดพร้าออกไปถางหญ้าหรือตัดไม้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุผลนี้จึงเรียกบ้านกำพร้า แต่ต่อมาก็เพี้ยนเป็นกำพร้า เมื่อจัดสร้างวัดประจำชุมชน จึงเรียกชื่อว่าวัดกำพร้า ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีสุทธารามนั่นเองครับ
เป็นไงครับ เข้าใจกันบ้างหรือยัง
เข้าใจแล้ว
โอ้โห มากันเยอะเลย
เล่าอีกเล่าอีกเล่าอีก
โอเค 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 งั้นน้องๆรู้ไหมคะว่าศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นอนุสาวรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะ
ว้าว ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยเหรอครับพี่
ศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยเป็นศาลเก่าแก่อยู่คู่ปากแม่น้ำท่าจีนมานาน ซึ่งทางวัดกระพ้าหรือวัดศรีสุทธาราม ได้จัดสร้างอนุสาวรีย์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ถือว่าสูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะ ซึ่งสร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ในพระอุโบสถของวัดกำพร้า หรือวัดศรีสุทธารามของเรานะครับ ยังมีพระพุทธรูปที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และยังเป็นที่ศรัทธาของผู้มาสักการะทั้งชาวบ้านกำพร้าและชุมชนใกล้เคียง นั่นก็คือหลวงพ่อดำหลวงพ่อแดง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม ตามแบบอยุธยาตอนปลาย หล่อด้วยทองผสมผสานด้วยสำริดประดิษฐานบนแท่นหินอ่อน และนอกจากนี้นะครับ ยังมีพระศรีอริยเมตไตรพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกประดิษฐานทางด้านซ้าย และด้านขวาด้วยครับ
น้องๆสามารถเข้าไปกราบสักการะขอพรกันได้นะครับ
อ้าวใกล้หมดเวลาพักกลางวันแล้วสิ น้องๆต้องเข้าไปรอคุณครูในห้องให้เรียบร้อยนะคะ
ว้าวกำลังสนุกเลยครับ
นั่นไงถึงเวลาเรียนแล้วนะครับ ถ้าน้องๆสงสัยอะไร สามารถมาถามพวกพี่สภานักเรียนโรงเรียนวัดศรีสุทธารามได้เลยนะครับ
อีกทั้งในบริเวณโดยรอบของเรานะคะ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ แต่ตอนนี้หมดเวลาพักกลางวันของเราแล้วสิใช่ไหมพี่กัส
ใช่ ฉะนั้นนะครับ น้องๆ ไว้รอคุณครูเตรียมเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะครับ
เพื่อนๆทุกคนขอบคุณพี่สภาพร้อมกัน
ขอบคุณครับพี่สภา เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ นี่เธอรู้ไหมว่าเสียงอะไร ไม่รู้อ่ะ
อ้าวธันวา มีอะไรเหรอ
สงสัยเหรอ เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง
โอเคโอเคโอเคงั้นเด็กๆรู้ไหมคะว่าศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นอนุสาวรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
ว้าว ใหญ่อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ